เป็นสิ่งกระชากวิญญาณ ที่ยังคงไหลเชี่ยวกรางไม่เสื่อมคลาย ไฟน้ำที่รินไหลพัดพาให้เราเดินทาง เป็นสิ่งกระชากวิญญาณ สายน้ำที่ไหล ผ่านตามทางเป็นสิ่งกระชากวิญญาณ ที่ไหลหลังทางเท่าไรปัญหาเราก็คงหมดทนจะก้าวเดิน ปัญหายังชี้ทางสู่จุดหมายเป็นสายน้ำที่รินไหลพัดพาให้เราเดินทาง
ติดดีจริงเลยพี่ลุง
เอามาฮอดแล้วครับ ขณะนี้
เวลา
เราอยู่ที่ไหนกันครับ
จัก
ว่าโอ้เขาฉกรรจ์ เขตวังน้ำเย็นครับนี่ ไอ้เอียงห้วยเส้นวังจิก แม่นวะแม่นวะจ้า ห้วยวังจิก เอามือนี้ทีมงานสิงกระชากวิญญาณครับเต็มสูบครับเอ้ยพี่ลุงรอครับเอ้ยได้ออกไม้เต้นย่องย่องย่อง
พอ
<laughs> วันที่2 สิงหาครับผม เอาเขามาในป่าอ้อยแล้วครับมือนี้
แล้วปลาใหญ่ก่อน เดี๋ยวได้ปลาใหญ่เดี๋ยวเอาให้ดู
เอาไปด้วยไหมของพี่
ครับวังจิกครับ
นี่พี่เอาไปแล้วขวดนึงเลย
เส้นวังจิกครับ
เอาขวดใหญ่
เดี๋ยวจ้าหน่อยเตรียมอ้อย
ไหนเบ็ดไปเอาไหนมา
เอาเตรียมของซอยกัน
แบ่งไปหมดนั่นแหละ
เอาไปเห็นยังเบิดไหม
เอาโอเคครับผม เอามาหอดแล้วครับ ไฟบ้านภูเงินครับ ไฟแรกว่าหันบ่คือครับน้ำงามไฟงามงามทุกอย่าง แต่ว่าปลาบ่กิน เอาละครับไฟบ้านภูเงินครับ มีไฟเบิ่งไม้ครับ ไม้สวย เอ้ยสวยครับไม้ เอ้ยสวยแห้ง สวยแห้งสวยแห้ง เอ้ย จื้อ
ฝั่งไหนฝั่งนี้บอก
ครับฟังนี่แหละครับ จังว่าไก่รถ เอาไปแล้วครับ สีทหารสิง สีทหารสิง สีทหารสิงครับวันนี้ เอาไล่ไปเรื่อยๆครับ บ่ท่านได้พ่อปลาเลยนี่ หาปลายังบ่พ่อ นี่มาพ่อฝายสโลปอีก นี่ครับฝายสโลป นี่ราวสะพานมอไซค์แล่นทั้งเทิงข้างล่างรถยนต์ ฝายสโลป เอาใหญ่อีกแล้วครับ ไม้บางหันเฮ็ดปลาหลุดโอ้เสียดาย โตบักใหญ่เข้ามาตัวเดียว งัดบ่ขึ้นหลุดปุดบ่นึง เงียบเลยบาดนี้ ใหญ่มาฝายใหม่อีกแล้วฝายสโลปคือกัน นี่ เอา รุ่นครับรุ่นครับพี่น้อง เหยียบแล้วล่ะบางหันเอามาแล้วครับแต้มแรกจ้าน้อยของใหญ่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ประเดิมแล้วครับประเดิม
เว้ย สั่งคนนี้สั่งคนขิง
ของแท้
โอ
ของแท้ของแท้
้ยเอาละครับเอาละครับมามกระชากวิญญาณครับ เอา เจอโตจนได้ครับนี่ละเลาะมาเหมือนขึ้นกำลังพอนี่ละเอาลองเบิ้ง น้ำเปา ใส่สวยครับ เอ้ยไล่หากันเหมือนขึ้นอันนี้ก็กินห้างนี่ครับนี่ แต่ว่าโตงามเจ้าน้อยได้บางหันกับโตงาม เอาเบิ้งอีกครับเบิ้งอีก เอามาอีกแล้วครับแม่ใหญ่กว่าเก่าอีกนะเปา
สวยสวยครับสวย
ยะ เอียเข้าเรื่อยๆแล้วครับ บ่เรื่อยหรอกครับมันก็ห่างอยู่ดอกแต่ว่ามันโตงามครับ เอา เบิ่งไปเรื่อยๆครับเอา งามอยู่ สี่ทหารสิง <laughs> ทหารหนึ่งนอนอยู่ในรถ <laughs> กองก้นอุดปุด <laughs> อีกแล้วครับจ่าน้อยครับ ใสสวยครับ เอา ง่ายมามองไม่หรอครับ จ่าน้อยอ้อยบลงสัตว์ก่อนเลย <laughs> ใจห้อนคัก <laughs> โอ้ย นี่มีแต่ฝายแนวเดียวเลยครับแถวนี้มีแต่ฝายจังซี่ล่ะ มีแต่ฝายสโลปเนี่ย เรื่องอ้อยว่าท่านลุงอยู่นี่จ่าน้อยสัตว์ก่อนเลย นั่นฟื้นแล้วครับพี่ลุงรักหลับ <laughs> พี่ลุงรักหลับฟื้นแล้วครับ เอาง่ายมันอยู่นี่แหละครับยังขึ้น โอ้งามสวยด้วยนี่ โอ้สวยสวยไฟนี่ สวยสวยสวย ถอยเลยล่ะถอยนี่ เล่นล่องกลางรถไปยังเฮา อ้อยไปกลางรถไปยังนี่ เนาะ มาเฮาอีกเลย
เติมเลือดก่อนไหม
เติมรถเลือดบักลายหนึ่ง เอา มาหอนเป่าสับเลยครับ
มาครับ สวัสดีครับ
เจอที่ล่ะ ไฟสรุป
ครับ คนจะสิรับนะครับ
แจ้งแล้วครับพี่น้องได้ดึงน้ำเขาแล้ว ใส่ครับ กำลังงามๆครับกำลังสวย ได้ดึงน้ำเขาแล้วบัดนี้ ดึงแตะปลาหน่อย กำลังแจ้งครับเริ่มแจ้งแล้ว เริ่มแจ้งแล้วนี่ไฟง่ายมาไฟใหม่อีกแล้ว ของแท้ง่ายอยู่เบิดคืน <laughs> ของแท้ไฟเราโตสองตัวครับเอาติดตามชมครับ มีแต่ตึงๆเลยครับบัดนี้ไม่ใหญ่กว่าโตหันอีกครับพี่น้อง โอ้ น้าลุงลักหลับจัดแล้ว
เดี๋ยวร้องเร็ว
<laughs> ได้ล่ำเลยบัดนี้
ตรึงตรึง
ไปล่ำหนาย่าพปูด้วยบัดนี้
ตรึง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 เจอเจอ
<laughs> โอ้น้าลุงลักหลับครับ
สวยสวยสวย
เจอ
เวลาเร่งรีบครับ ไม่มีเวลารับนะ
สี่ทหารสิงห์ที่ละมือนี่เอา เบิ้งพี่ลุงสิเทปลาครับ เทปลาคือเทน้ำดอก
ขโมย
เก็บเล็กผสมน้อย
จะได้อยู่ ดูไฟปลาอ่ะ
โอ้ยมาได้มันเลาะคอนสีแจ้งนี่ครับไฟละตัวสองตัวแต่ว่ามันโตใหญ่ครับปลา อ่อนซ้อน
เอาไป หาเพื่อนมาอีก
สี่ทหารสิงห์
ยัง
เสียจังคุณนะ สี่ทหารสิงห์
เช็คก่อนครับ
เบ็ดขาด อบต.น้องหว่า ซับมะนาวครับบ้านซับมะนาวนี่มันจะเป็นไฟสโลป แล้วก็เป็นทอ ตัวหนึ่งอยู่นี่ เป็นทอชุดหนึ่งอยู่นี่ โอ้สวย สวยแห้งครับ นี่ น้ำทางน้ำออกแห้งสวย พูดนะ หมุนดีครับวนดีครับ เอ้ยจวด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  โอ้แต่ว่าปลาตัวงามอีหลีครับเส้นนี้ ปลาตัวงามแต่มันกินทางมือนี่ นั่นฝนลิ้นจ้อย นี่ละ ปลามันสิกินแข้งฝนนี่ละ ปลามันสิกินแข้งฝนนี่แหละครับเพื่อนนี่ สี่ทหารสิง สี่ทหารสิง โอ้นาลุงงัดกระเด็นครับ
บอกแล้วว่ามีเปอร์เซ็นต์
เออ
แล้วล่ะทางป่า
นั่นบ่ได้เอาลงรถมาครับ
โอ้ยมองได้ป่าบ่เอามาเนาะ
เอานี่ครับสภาพไม้ ทั้งทึ่งเป็น สโลป ท่อลอดถนนมาครับ จวด เอาเลยครับบัดนี้ ง่ายอีกแล้วครับง่ายมองดูปันกบ <laughs> ฝายบ่เหรียญนะครับพุ่นฝาย <laughs> ฝายบ่เหรียญครับยิงพุ่นน่ะเหรียญท่อ <laughs> ยิง ยิงจริงๆ <laughs> เอา มาอีกแล้วครับแต้มหนึ่งแต้มแรกฝ่ายนี้ หมองท่อบ่ได้เล่น มาเล่นไฟเล่นคางป้าหญ้านี่ เอาใส่งามอยู่ มาครับบาดนี้พี่น้อง กินข้าวตอน9 โมงเช้า กับน้าเตี้ยน้ำนองครับอาจารย์ใหญ่แห่งวงการ
ครับผม แซ่บคือเก่า
<laughs>
บักเล่าเล็กสองเล่าแล้ว
โอ้วิดีโอผมต้องเซ็นเซอร์ด้วย
อีกสองพี่
นี่ครับกับเขานี่เราต้มถ่า
ยังมากินเลยผมยังมากินเลย
หม้อบักใหญ่ครับ
ไปเอาเขาปะไป
ต้ม
ข้าวเหนียวก็ได้ครับอ่ะ
มาเอาเขาเจ้าว่ามันหลายเลยนะเขาสองหม้อพอดีเลยซอยกินแน่นึงว่ะก็จังว่าเฮ็ดแล้วจะไปซื้ออย่างนึงว่ะ นี่เอาไปป่ะ
เอาไหมครับครับ
เขาไม่ไหมเลยผมไม่ไหมขอหอมมะลิ
เอาอ่ะพี่
ដាក់បាយទៅណាท่าน
แปลว่าอะไร <laughs> เอาแปลให้ด้วยนี่ FC ถามแล้วนี่แปลว่าอะไร
ฮะ
ข้าวเหนียวก้อน
ก็เพิ่นเอาข้าวเหนียวมาเนาะมันเกิดว่าหมดแล้ว
อันนี้ลาบงัวครับ ลาบซุกอันนี้ต้มปลากด
ลาบงัว ต้มปลาสามถ้วยเลย
ต้มปลาสามถ้วย
เดี๋ยวยังเหลืออีกเต็มหม้อนะ
ยาว่าสามถ้วยพุ่นหม้อใหญ่ครับผมหม้อน้อยดำๆนะแม่นเลย
หม้อเป็นไง
2.8 โล
อันนี้ทอดปลากด อันนี้ตำบักหุ่ง อันนี้ข้าวเหนียว หมูทอด
อุดมสมบูรณ์อยู่
อันนั้นบักเหล้าเหล็กผมสิได้เซ็นเซอร์แล้วล่ะวิดีโอผม
นี่โอ้เหลือแจว อีออมด้วยนี่
โอ้
แจวไอ้ผักกระแยง
แม่แก้วดอกนี่
แจวดอกนี่โอ้น้ำลายแตก
โอ้
โอ้แต่ข้าวเหนียวจำมึงดิ
ของแท้
มีหมดแล้วมาละจะดกมีหมดนะครับ
เอ้ยมาละกินลกมี่กินกระลาบ
เอามาพ่ออาจารย์เตียนำน้องนี่สิประมาณนี้ครับ
อุดมสมบูรณ์อยู่ครับเพราะได้อยู่ได้กิน
<laughs> ประมาณนี้ครับ บ่อิ่มบ่หนีครับ
โอ้ยพวกนี้ครับ
ผมบ่หนีหรอกครับแม่นอิ่มกับบ่หนีนอนเฝ้าอยู่นี่ละมื้อนี้
ส่งให้พี่ชายบ้างเนี่ย
นัวไหมลาบ ว่ามันขมไป ไม่
บันนี้บ่เนี่ยอาจจะถึงจันทบุรี
นี่ครับ ปลากด
อาจจะถึง
เออ นี่
สอยดาวแล้วก็
เหลืองอุ้ย
บ่น้ำฮ้อน
ไข่เลยนี่ปลากดไข่นี่
ครับ
ไข่ปะ
ไหนกูเอ็มกลับวันก็ได้เดี๋ยวไปกับเฮา
หวาน
เอามาเรียน
ว้า
เขาไปส่งบ้านครับทางผ่านเขาอยู่แล้ว
ดูทรงแล้วแต่ว่า 5 วันนะพี่
เออโอ้ไข่อ่อนๆไข่อ่อนๆเลย
5 วัน 5 วันแน่นอน
ทางผ่านเขาอยู่แล้ว
5วันแน่นอน5 วันแน่นอน5วันแน่นอน
เออ
อยู่กับห้องอ่ะ
กลับมาครับพี่ลางานเรากลับ
ไม่ต้องยากหรอก
แซ่บครับ
มาคันกลับ
อีหลี
เออ
มาคัน
ต้มปลาฝีมืออาจารย์เตี้ย เออถือใจนะลุงรับหลับ
เดี๋ยวไปกับเขามันจะพาเรียน ยัง
อาจารย์เฮ็ดจังไดก่อน
ฮะ
ได้ปลามือแรกเฮ็ดจังไดก่อนครับ
มือแรกกินให้หมด
กินให้เบิดเลยบ่ครับ
แมนนั่นแหละคือปลามือแรก
โอ้
อย่าไปเสียดายปลา
ตับนัวไหม
บัดมือสองมือสามเมาเล็งเอาบาดนี่
เออเมื่
เป็นของห้องมัด
อยจ้อยบัดนี้นี่
เมื่อยก็นอนกินเหล้า <laughs> กินข้าวจานหน่อยกันเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยดี
เมื่อนี่แหละครับ นี่หลักการของนาเตี้ยน้ำน่องครับ
ว่าเมื่อคืนน้าพี่น้าพวกแหไม่รู้
มือแรกนี่
มือแรกกินให้มัด
ผมมันโคตรเยอะเลย
เพิ่
ได้จักโลก็สั่ง
นสิเฮ็ดกินให้อิ่มเลย
ผมแบบปลาขาว
กินให้อิ่ม
ปลาขาวลงเย็นอ่ะ
เพิ่นเฮ็ดกินให้
แมน
ปลาเมี่ยมเลย
สะใจไปเลย
แมนแห้งกินห้องยังจะเสียได้
บ้านมีแหที่หาเลย
แห้งไห้แห้งได้ครับเพิ่นว่า
แห้งหายแห้งได้
ว่าจะเอามาอยู่
นี่สุดยอดครับ
บาในมือสองมือสามเขาก็
เป็นสองคนหนึ่งโอ้แหโคตรเยอะ
เอาขายเอายังก็แล้วแต่
สุดยอด
มันได้หลายแท้
สุดยอดปรมาจารย์ปรากฏครับ
ครับ
ขอบคุณพี่
นี่เพิ่นบอกไว้
ครับ
เก็บเก็บ
คือมือแรกหาปลากิน
ครับ
ครับมือสองหาปลาขาย
ไม่กินแก้มเหรอ
เอาแก้มเลย
ครับ
มันเหลืออยู่แล้ว
อันนี้แก้วอิหยังครับอาจารย์
เจียวอีออม
แก้วอีออม
เจียวผักขะแยง
เห็นปลาขาวอยู่ไม้เดิมไอ้ไม้นี่
ครับ
ใส่
คู่กัน
ปลาแดกบ่ครับ
โอ้ใส่ปลาแดกสองตอน
โคตรเยอะพี่
ทางโน้น
แซ่
ของ
ไปเอา
บแซ่บ
ผมอะโคตรเยอะเลย
ใส่ปลาแดกน้ำไหมครับ
ปลาแดกนัวๆเลย
ตอนจะกลับออกส่องไฟดูมัน
เนี่ย คันบ่ใส่ปลาแดกผมกินบ่ได้ครับ
แต่มันเมี่ยมเลย
โอ้ยบ่จะไปหาเห็ดนะบ่ใส่ปลาแดกเด้อ
คันบ่ใส่ปลาแดกผมกินบ่ได้ครับ
แม่นไอ้บ่ใส่ปลาแดกนี่มันบ่แม่นแจ่ว เล่ามันต้องมีปลาแดกแน่ มันเพิ่มรสชาติของชีวิต เนี่ย
เอา จักสิว่าจังไดครับ เท่าปานนี้ละ ไล่กันอยู่นี่ ใกล้สิอ้อมเขาจะกันแล้วล่ะ <laughs> เอามาหอดไม้ก้อนหมูแล้วครับ แต้มแรกพระสะทึ่งครับ แต้มแรกพระสะทึ่ง เอ้ยมาเด้อคนเอ้ย หาปลาพ่อแล้วหาปลาพ่อแล้ว
ป้าเขาอะ
เออพากันมานั่งเฮ็ดหยังนี่ โอ้นี่เขาดึงปลากันบอกแล้วว่าให้ใส่เสื้อทีมบอกแล้วว่าให้ใส่เสื้อทีมถอดออกเฮ็ดหยัง ถอดออกเฮ็ดหยัง เห็นว่าเขาใส่เสื้อทีมเขาได้ปลากัน
เป็นสิงกระชากวิญญาณ ที่ยังคงไหลเชี่ยวกรากไม่เสื่อมคลาย ไฟน้ำที่รินไหลพัดพาให้เราเดินทาง เป็นสิ่งกระชากวิญญาณ สายน้ำที่ไหล เป็นสิ่งกระชากวิญญาณ ที่ไหลหลังรางเท่าไรปัญหาเราก็คงหมดทนจะก้าวเดิน ปัญหายกชิงทางสู่จุดหมายเป็นสายน้ำที่รินไหลพัดพาให้เราเดินทาง